สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare วันนี้ฉันจะแนะนำคุณทุกขั้นตอนในการรีเซ็ต iPhone ที่ครอบคลุมที่สุด ไม่ว่าคุณจะวางแผนที่จะขาย แลกเปลี่ยน ยก iPhone ให้กับผู้อื่น และจำเป็นต้องทำการรีเซ็ตทั้งหมด หรือหากคุณลืมรหัสผ่าน iPhone และสามารถกู้คืนเป็นการตั้งค่าจากโรงงานได้เท่านั้น ฉันมีทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ การรีเซ็ต iPhone เป็นกระบวนการที่จะลบข้อมูลทั้งหมดบนอุปกรณ์ โดยพื้นฐานแล้วจะคืนค่าอุปกรณ์กลับสู่สถานะดั้งเดิม ราวกับว่าเป็นแบรนด์ใหม่ อย่างไรก็ตามโปรดทราบว่าการรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน จะลบข้อมูลทั้งหมดบน iPhone ของคุณอย่างถาวร ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องสำรองข้อมูลของคุณก่อนที่จะดำเนินการ ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่กระบวนการรีเซ็ต เรามาพูดคุยเกี่ยวกับการสำรองข้อมูลในอุปกรณ์ของคุณ แนะนำให้สำรองข้อมูลอยู่เสมอ อัปเดต iPhone ของคุณเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะไม่สูญเสียข้อมูลสำคัญใดๆ คุณมี สอง ตัวเลือกในการสำรองข้อมูล ใช้ iCloud เปิดแอปการตั้งค่า แตะชื่อของคุณที่ด้านบนของหน้าจอ แตะ iCloud แตะสำรองข้อมูล iCloud ตรวจสอบให้แน่ใจว่าสวิตช์ถัดจากการสำรองข้อมูล iCloud เปิดอยู่ จากนั้นแตะสำรองข้อมูล ใช้คอมพิวเตอร์ หากคุณเห็นว่าคุณสามารถใช้ iTunes เพื่อสำรองข้อมูล เชื่อมต่อ iPhone ของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์ เปิด iTunes คลิกไอคอนโทรศัพท์ ใกล้มุมซ้ายบน คลิกสำรองข้อมูล ตอนนี้เมื่อคุณได้สำรองข้อมูล iPhone ของคุณแล้ว มาดูกระบวนการรีเซ็ตกันดีกว่า แต่ถ้าคุณลืมรหัสผ่าน iPhone iPhone ของคุณถูกปิดใช้งาน หรือรหัสผ่านหน้าจอ iPhone ไม่ทำงาน ในสถานการณ์นี้คุณจะต้องลบ iPhone ของคุณ โดยไม่ต้องมีรหัสผ่าน หากคุณเพิ่งแก้ไขรหัสผ่าน iOS สิบเจ็ด หรือใหม่กว่า จะมีหน้าเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่สามารถใช้เพื่อเข้าถึงอุปกรณ์ของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้จากหน้าจอล็อกของอุปกรณ์ พยายามป้อนรหัสผ่านของคุณ จนกระทั่งหน้าจอไม่พร้อมใช้งานบนอุปกรณ์ปรากฏขึ้น และแจ้งให้คุณลองอีกครั้งในภายหลัง เมื่อคุณเห็นข้อความแจ้งให้แตะตัวเลือกที่ระบุว่าลืมรหัสผ่าน ที่มุมด้านล่างของหน้าจอ จากนั้นเลือกป้อนรหัสผ่านก่อนหน้า ป้อนรหัสผ่านเก่าของคุณ และปฏิบัติตามคำแนะนำบนหน้าจอเพื่อสร้างรหัสผ่านใหม่ หากคุณเปลี่ยนรหัสผ่านนานกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คุณสามารถกู้คืนอุปกรณ์ของคุณได้โดยการรีเซ็ตเท่านั้น เมื่อถึงเวลารีเซ็ตอุปกรณ์ iOS Apple แนะนำให้ใช้ iTunes อย่างไรก็ตามวิธีนี้กำหนดให้คุณต้องซิงค์ iPhone ของคุณกับ iTunes ต่อไปนี้คือวิธีที่คุณสามารถทำได้ เชื่อมต่อ iPhone ของคุณกับคอมพิวเตอร์และเปิด iTunes ในแถบสรุป คลิกตัวเลือกกู้คืน iPhone จากนั้นคลิก Restore ในหน้าต่าง Pop-up คลิกยืนยัน Apple เข้าใจดีว่าผู้ใช้ลืมรหัสผ่านนั้นมันน่ารำคาญเพียงใด เขาจึงทำให้กระบวนการรีเซ็ตจากค่าโรงงานง่ายขึ้น ด้วย Apple ไอ ดี และรหัสผ่านของคุณ คุณสามารถลบ iPhone ของคุณโดยตรงด้วย iOS สิบห้าจุดสอง หรือใหม่กว่าที่ iPhone ไม่พร้อมใช้งาน หรือหน้าจอล็อกความปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องใช้ iTunes หรือคอมพิวเตอร์ ตัวเลือกอื่นคือการรีเซ็ต iPhone ของคุณเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่าน โดยใช้ iCloud โปรดทราบว่ารหัสผ่านนี้หมายถึงรหัสผ่านการล็อกหน้าจอ iPhone ไม่ใช่รหัสผ่าน iCloud นี่คือวิธีที่คุณสามารถทำได้ ไปที่ ไอคลาวด์ ดอท คอม ในเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อื่นของคุณ และเข้าสู่ระบบด้วย Apple ไอ ดี และรหัสผ่านของคุณ คลิกค้นหา iPhone คุณจะเห็นอุปกรณ์ทั้งหมดในนี้ iPhone ที่คุณต้องรีเซ็ตควรอยู่ในรายการ คลิกและแตะตัวเลือกลบ iPhone ซึ่งมันจะลบรหัสผ่าน iPhone และข้อมูลทั้งหมด หากคุณไม่มีหน้าจอรหัสผ่านหรือรหัสผ่าน Apple ไอ ดี และต้องการวิธีที่สะดวกยิ่งขึ้นในการรีเซ็ตอุปกรณ์ของคุณ คุณสามารถใช้ Tenorshare โฟร์ ยู Key ทำการปลดล็อก iPhone เครื่องมือนี้สามารถข้ามรหัสผ่าน iPhone และรีเซ็ต iPhone ของคุณเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน โดยไม่ต้องใช้ iTunes หรือ iCloud โดยรองรับ iPhone และ iPad ทั้งหมด นี่คือวิธีที่คุณสามารถใช้ Tenorshare โฟร์ ยู Key เชื่อมต่อ iPhone ที่ล็อกกับคอมพิวเตอร์ของคุณ และเปิด โฟร์ ยู Key ให้คุณคลิกปุ่มเริ่มต้นบนอินเทอร์เฟซหลัก คลิกถัดไปเพื่อดำเนินการต่อ โฟร์ ยู Key จะแนะนำคุณดาวน์โหลดแพ็กเกจเฟิร์มแวร์ล่าสุด คลิกเริ่มลบและมันจะเริ่มลบรหัสผ่านออกจาก iPhone ของคุณ และทำการรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน หลังจากกระบวนการเสร็จสิ้น iPhone ของคุณจะถูกรีสตาร์ท และคุณจะได้รับการต้อนรับหน้าจอสวัสดีแบบคลาสสิก จำไว้ว่าคุณต้องจำรหัสผ่านหน้าจอหรือรหัสผ่าน Apple ไอ ดี ให้ได้ หากคุณเพียงต้องการขาย แลกเปลี่ยน หรือแจก iPhone อย่าลืมสำรองข้อมูลอุปกรณ์ของคุณก่อนที่จะรีเซ็ต ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ในการแนะนำคุณตลอดกระบวนการรีเซ็ต iPhone ที่ล็อกไว้จากโรงงานเมื่อคุณลืมรหัสผ่าน หากคุณมีคำถามใดๆอื่นๆ โปรดแจ้งให้เราทราบ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ